นายวีรกรคำประกอบประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาผลกระทบจากการเข้าร่วมความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ CPTPP กล่าวว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญเตรียมส่งข้อเสนอแนะและข้อสังเกตในเบื้องต้นของคณะกรรมาธิการวิสามัญไปยังเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในการตัดสินใจว่าจะเข้าร่วม CPTPP หรือไม่ เนื่องจากในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้จะมีการประชุม CPTPP Commission เพื่อพิจารณาวาระรับสมาชิกใหม่ ทั้งนี้ตามระเบียบแม้ว่ากรรมาธิการวิสามัญจะยังศึกษาไม่แล้วเสร็จ แต่หากมีข้อมูลเบื้องต้นที่เป็นประโยชน์ก็สามารถส่งไปถึงคณะรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนได้สำหรับข้อเสนอแนะและข้อสังเกตดังกล่าวประกอบด้วยผลการศึกษาเบื้องต้นจากคณะอนุกรรมาธิการ สาม คณะได้แก่คณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบด้านการเกษตรและพันธุ์พืช คณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบด้านการแพทย์และสาธารณสุข และคณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุน โดยจะเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาที่ช่วยให้คณะรัฐมนตรีนั้นสามารถตัดสินใจได้ว่าขณะนี้เหมาะสมที่จะเข้าร่วม CPTPP หรือไม่ หากเข้าร่วมแล้วเกษตรกรรายย่อยจะใช้เมล็ดพันธุ์พืชที่ผลิตเองได้หรือไม่ และการบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาจะมีปัญหาหรือไม่ รวมถึงข้อกังวลว่าการเชื่อมโยงสิทธิบัตรกับการขึ้นทะเบียนตำรับยาจะมีปัญหา และประเด็นการค้าสินค้ารวมถึงการเปิดตลาดสินค้าประเด็นฟรีโซน และ สินค้าที่มีถิ่นกำเนิดสินค้าเป็นต้น ซึ่งเชื่อว่าข้อเสนอแนะและข้อสังเกตเบื้องต้นที่ได้จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดต่อการตัดสินใจของรัฐบาล
มีข้อห่วงใยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อห่วงใย จากคณะเกษตรนะครับและพันธุ์พืช ซึ่งแม้กระทั่งวันนี้ ก็ยังเถียงกันอยู่นะครับว่า เออเราจะสามารถถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องเข้า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เมื่อเข้า ยู พี โอ เอฟ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยเกษตรกรรายย่อย ย่อยแค่ไหนก็ยังไม่รู้ครับ ที่จะสามารถใช้เมล็ดพันธุ์พืช ที่เขาผลิตได้เนี่ยเอาไปใช้ในปีต่อไป หรือเอาไปให้เพื่อนบ้าน เอาไปให้ญาติพี่น้องเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิด ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับ นี่นี่แค่เรื่องเดียวนะครับ ความจริงมันทุกเรื่องจะมีปัญหาหมดนะครับ เรื่องที่เราพิจารณาอยู่ในขณะนี้ถึงแม้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เป็นเบื้องต้นเนี่ย ก็สมควรที่จะเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับ